ครับก็สวัสดีทุกคนนะผมก็วันนี้จะมา reaction คลิปที่มีคนขอเข้ามานะผมก็วันนี้เป็นของ น้องกฤษณพงศ์นะครับผมชื่อคลิปว่า เฟรนด์ขับ Present by Nissan Almera อี พี ยี่สิบสี่ เตออฟ พาปลื้มไปเล่นกับเสือและว่ายน้ำกับโลมาโว แค่ชื่อคลิปก็น่าดูแล้วอ่ะอยากเห็นแล้วอ่ะแบบชอบอ่ะชอบที่เป็นสัตว์นะครับผมก็มีเสือกับโลมาที่เราจะได้เห็นวันนี้นะครับผมก็ มาชมกันนะฮะว่าจะ มีความสนุกอะไรบ้างวันนี้เนี่ยผมไปไปรับชมกัน
การต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
นอกจากโลมานะ เราจะพาปลื้ม
อ๋อ spoil spoil มา
สวัสดีครับ
ทุกวันเสาร์เก้าโมงครึ่งมาพบกับพวกเราในรายการเฟซครับ
อยู่คนเดียวเลย
ไม่เคยขับเลย
ผมมีแขกเป็นแขกที่มาจากเมืองไกล
<laughs>
เวลาผมไปอยู่เชียงใหม่เขาจะเป็นคนคอยดูแลผม
เหรอ
เออวันนี้มากรุงเทพผมเลยอาสาพาเขาไปเที่ยวบ้าง
อ่า
อ่า
โอเค
อ่านั่นคือปลื้มปุริมนั่นเองครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน
พี่ปื้ม
โอเควันนี้ปลื้มวันนี้พี่ออฟหรือยังครับ
สวัสดีครับผม
ไม่แน่ใจว่าเคยเห็นหรือยัง แต่เหมือนจะเคยเห็นครั้งหนึ่งโอ้แต่หน้าเขาหวานมากเลยนะโอ้
ครับปื้มครับ
รู้จักกันแล้วเนอะ
รู้จักกันแล้ว
รู้จักดิ
เคยไปทำอะไรด้วยกัน
ตีแบดครับ
อ่า
ไม่แต่ว่าปื้มมันเป็นคนที่ตีแบดเก่งมาก
โอ้หน้าเขาหวานหน้าเขาเด็กมาก
นักกีฬาเลยครับนักกีฬาแบบประจำภาค
ใช่
ใช่ไหม
ครับ
ภาคเหนือ
เขาชอบ ส่วนใหญ่พวกเราสามคนไปตีแบดด้วยกันแต่ไม่เคยไป
ครับ
คนเหนือ
เที่ยวแบบจริงจังด้วยกันเลย
ใช่
โอเคงั้นวันนี้เดี๋ยวลองไปเที่ยวกันดูดีกว่าเผื่อจะแบบเออถ้าจะเลิกคบจะได้วันนี้เลยไม่ว่าเราไม่รู้ไงว่าไปเที่ยวกันแล้วเป็นไงสามคนนี้
น่าจะดีแหละนะแต่ผมพาไปเที่ยวเอง
อ่าถามหน่อยดีกว่าตอนนี้ปลื้มกำลังเล่นซีรีส์เรื่อง Friend Zone ภาคสองอยู่
ครับ
ถือว่าเป็นการพลิกบทบาทหรือว่าเป็นการโชว์ตัวตนอีกด้านหนึ่งครับ
เฟรนด์โซน
โชว์ตัวตนอีกด้านหนึ่งครับ
พลิกบทบาท
อ่าพลิกบทบาท
เออ ปกติเล่นแต่เป็นนักเรียนอย่างเดียวไง แล้วก็บทนักเรียนมันก็จะไม่ค่อยแรงมากขนาดนี้อะไร
อืม
อืมอืม
เงี้ยคือคือรู้สึกว่ามันท้าทายแล้วมันน่าจะสนุกดีอะ
อ่ะโอเคปกติเนี่ยปื้มชอบไปเที่ยวบ้างไหม
ครับ ไปเที่ยวครับ
เที่ยวแนวไหน
ชอบไปทะเล
ภูเขากับทะเล
อ่า
ทะเล เพราะว่าเราอยู่เชียงใหม่มันภูเขามันเยอะแล้ว
เจอภูเขาเยอะ
อ่า
เออใช่ใช่
มันเบื่อ
อยู่บ่อยแล้ว
อันนี้เข้าใจได้
แล้วทะเลที่ชอบที่สุดอะปื้ม
กระบี่ไปกระบี่ เพราะว่า
โอ้กระบี่สวยแน่เลย
กระบี่ไม่ค่อยมีกระเทียมกินนะเว้ย
ทำไมอะ
ไร้เทียมทาน
เอา
ปื้มชอบเลี้ยงสัตว์เปล่า
ครับ ครับผม
ไรเทียมทาน
ที่บ้านเลี้ยงหมาครับ
เลี้ยงกี่ตัวครับ
เมื่อก่อนเลี้ยงสองตัวมีโกลเด้นรีทรีเวอร์กับ
กระบี่ภาคใต้ปะสวยมากเลยทะเล
ลาบราดอร์แต่ว่าโกลเด้นตายไปแล้ว
ยังไม่เคยไปเลย
อ่ะแล้วเรามีสัตว์ที่ไม่ชอบบ้างไหมปื้ม
ไม่ชอบปลาครับ ไม่ชอบ
อ่า
ผิวสัมผัสมันนะตอนเด็กๆอ่ะที่บ้านเลี้ยงปลาแล้วปลามันเราเปลี่ยนน้ำใช่ไหมเปลี่ยน
อ่า
อืม
น้ำแล้วปลามันหลุดออกมา
อ่าเราก็ต้อง
จากบนบ่อแล้วมันดิ้นดิ้นกลัวมันตายไง
ต้องจับ
เรารีบวิ่งไปจับมันแล้วมันก็แบบอืมเป็นมันเป็นเกล็ดเกล็ดเป็นแบบ
เออ
อ่า
ว่า
ใช่ใช่ไม่ชอบเหมือนกัน
อ่า
ดิ้นดิ้นลื่นๆอย่างเงี้ยแล้วมันดิ้นดิ้นอ่ะใช่
ใช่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  เอางี้เราไม่ชอบการดิ้นดิ้นไม่ชอบมึกเมือกอะไรของมันอ่ะเอออะไรแต่ไม่เป็นไร
ใช่
วัน
ครับ
วันนี้เราจะพาปลื้มมาเปลี่ยนสิ่งที่เคยเชื่อ
นี้
อ่า
ทั้งหมดเพราะเราจะพาปลื้มไปว่ายน้ำกับโลมาไม่เป็นไรปลื้มไม่ต้องกลัวเลยเพราะว่าโลมามัน้ไม่ใช่ปลา
โอ
ถ้าวันนี้ให้ว่ายน้ำกับโลมา
อ่ะ โลมาไม่ใช่ปลาเหรอ
ปื้มว่ายได้เปล่า
ถ้ามันไม่ดิ้นนะถ้ามันไม่ดิ้นนะมันรู้
เออเออมันแบบ
มันเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมใช่ไหม หรือเปล่า
เรื่อง
เออมันมันยังมีความเหมือนหมาเหมือนสัตว์ที่มันรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอ่าอ่ายังยังได้อยู่
อืมอืมอืม
นอกจากโลมานะเราจะพาปลื้มไปทำในสิ่งที่ตัวละครปลื้มใน Friend Zone ก็เป็นเหมือนกัน
ใช่
เสือไงล่ะ
โอ
ครับผม
้
เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนไปด้วย All New Nissan Almera คันนี้นะครับเขามีเครื่องยนต์เทอร์โบ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตร ขับสนุกเร่งแซงได้อย่างมั่นใจนะครับผมและยังปล่อยไอเสียต่ำด้วย เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมสุด ๆ เลยเพื่อน
ครับถ้าใครนะครับเห็นคุณออฟพูดอย่างนี้แล้วอยากไปลองขับสามารถไปลองขับได้ที่โชว์รูมนิสสันนะครับทุกสาขาทั่วประเทศครับ
อืม
นี่
ถนนกรุงเทพชลบุรีสายไหม ไทเกอร์ปาร์ค สวนเสือเหรอ ไทเกอร์ปาร์ค โอ้
เย้
แสดงว่าส่วนใหญ่จะเป็นเสือนะเนี่ย
เป็นเสือเหรอ
จะถึงแล้วครับสวนครับ
โอเคถึงแล้วครับ Tiger Park นะครับผมเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราเลยต้องมีคนที่เชี่ยวชาญแล้วก็
ดุร้ายกว่า
ใช่เป็นแบบแม่เสือมาดูแลนะครับผมอ่ะพี่แจมครับขอเชิญพี่แจมด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้
ก็เดี๋ยววันนี้นะคะจะพาเข้าไปถ่ายภาพกับเสือสัมผัสเสือกัน
วิทยากรประจำ ไทเกอร์ปาร์ค
เดี๋ยวจะเริ่มตั้งแต่ไซส์ baby ไปจนถึงไซส์ใหญ่สุดเลย
ไซส์ใหญ่อืม
ทุกตัวในเนี้ยเราเราเราเลี้ยงมันมาตั้งแต่เด็กหรือเปล่า
ใช่เป็นที่นี่ก็คือเป็นเสือเลี้ยงนะคะตั้งแต่เด็กจนถึงโต
อ่าเลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก
อ่า
เลยเนาะค่ะประมาณนี้
อย่างนี้บางแบบตัวที่เขาเกิดที่นี่อยู่ที่นี่ตั้งแต่เกิดอะไรเงี้ยไม่เคยล่าอะไรเงี้ยเรื่องสัญชาสัญชาตญาณความเป็นนักล่าของเวลาแบบการที่จะทำร้ายสิ่งมีชีวิตอื่นๆอะไรเงี้ยมันมันยังมีอยู่ไหมครับ
มีบ้างค่ะ แต่ก็จะเป็นแบบออกแนวเสือติงตองนิดนึง
อ๋อโอเค
เสือ
จะมีความแบบว่าไล่จับนกอะไรอย่างเงี้ย
เสือติงตอง
เป็นเป็นประมาณนั้นมากกว่านะคะ
อ่า
ครับอยากเจอเสือแล้วครับ
อยากเจอเสือแล้วครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวไปด้านในได้เลยค่ะ
ไปครับ
อ่าลูกเสือ
ครับผมเรามาถึงโซน Baby Tiger แล้ว
ใช่ครับเรามาในฐานะเสือรุ่นพี่เพราะเรามาหาเนี่ยหาเสือเด็ก
อ่า
เราเป็นเสืออะไรให้ทายตอนนี้
เสืออะไร
เสือโคร่งนะ
อืม
ดูหน้าเขาสิ
อืม
Baby ตอนนี้นะคะ น้องเสือด้านในมี สอง ตัวด้วยกันนะคะเอ่ออายุประมาณเกือบเดือนกฎหรือข้อห้ามต่างๆของเสือ baby อะค่ะ เราจะยังไม่ให้อุ้มหรือว่ายกน้องขึ้นมานะคะ
อ่า
ครับ
เนื่องด้วยว่ากระดูกเขาบางทียังไม่แข็งแรงค่ะนะคะ
น้องเขาร้องเก่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เอ้ไอ้นี่เขาร้องไอ้นี่เขาร้องเหรอครับ
หรือว่า
เขา
เออ
ตัวเมียใช่ไหมครับ
เอ่อด้านในมีตัวผู้สองตัวนะคะ
เรียนเลยแหละ
เอ่อวิธีการสัมผัสเสือค่ะ
เสียงร้องน่ารักจัง
เราจะไม่ให้จับเขาแบบแรงเกินไปหรือว่าเบาเกินไป จับให้เขารู้สึกว่าเราสัมว่าเราจับเขาอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าให้เราจับ
ถ้าเราจับเบาเนี่ยเดี๋ยวเขาจะจักจี้สำหรับการป้อนนมอะนะคะวิธีการป้อนเขาเนี่ยค่ะเอ่อให้ประคองช่วงคางเขานิดนึง
<laughs> จับเบาเขาจะจักจี้
แล้วก็ลูบหัวเขาให้เขารู้สึกถึงความอบอุ่นนะคะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเราป้อนแบบผิดวิธีแบบเราก็กล้ากลัวๆอย่างเงี้ย
อ่า จับกันใหญ่เลย
ลมที่จะอยู่ในในขวดอะค่ะมันจะเยอะแล้วน้องอาจจะแบบมีลมในท้องได้ใช่ใช่
จะเลอได้
อ้าว
เพื่อนรูปแรงๆเดี๋ยวมันจุกจี
โอ้ดูดิ
พ่อเสือ
ก็เหมือนแมวแหละเนาะ
คล้ายๆกับแมวค่ะ นิ่งเลยอ่ะ
เออดูดิ
ลองลองจับอุ้งเท้าเขาก็ได้นะคะ จะนิ่มๆ เหมือนเจลลี่
เขาเขายอมใช่ไหมครับ
ยอมค่ะยอม
เฮ้ย
นิ่มไหม
เยลลี่
โอ้ดูหน้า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 น่ารักมาก เออดูร้อง
เอาแล้วดูดิอ้อนสองตัว
อ้าวไปหาพี่เตหมดเลย
สอนนี้สอนสอนการเป็นเสือที่ดีต้องทำยังไง
อ่ะสอนยังไงกฎของการเป็นเสือ
กฎของการเป็นเสือนะลูกโตไปนะ ถ้าลูกรักเหยื่อลูกจะกลายเป็นหมา
อันนี้ได้ อันนี้ได้
สาธิตการป้อนนม
การป้อนนมต้องต้องประคองนิดนึงค่ะ แล้วก็ลูบลูบหัวเขานิดนึง
อ่า
เฮ้ยเฮ้ยน่ารักมึงเอาคอเลยมึงจับคอกูจับจับแขนกูชอบจับแขน
กูอยู่มือถนัดมั้งฝั่งนี้
อ่าอ่า
อ่าเต็มมือไปเลย
อ่าเนี่ยค่ะ
เอ็นดูเอ็นดู อ้าว
ขี้บ่นจังเลยเราว่าขี้บ่นเดี๋ยวเขาจะชอบให้เกาพุงนะคะ
อ๋อ
จ้ะลองเกาพุงเคิมเคิมเคิมเลยเคิมเลย เคิมเลย
น่ารักไปเลยอ่ะดูแบบ แต่ตัวตัวตัวใหญ่น่ากลัวแน่เลย
มีหงุดหงิดไหมเวลาคนมาเยอะ
ไม่ เราห้าม spoil
ๆครับ
เล่นครับ
All New Nissan Almera
ข้างหลังของเราคือกรง Big and Medium นะครับข้างหลังนี้คือเสือแบบชนิดใหญ่แล้ว
ครับ
Big and Medium
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราไป size big เป็นเสืออายุประมาณ สอง ปีครึ่งนะคะ ก็คือจะตัวใหญ่
ถามนิดนึงได้ไหมครับ อายุเสือเทียบกับคนนี่คือต้องแบบประมาณ
อืม
ขวบหนึ่งประมาณ
จริงๆ ถ้า สอง ปีครึ่งอะค่ะ ถ้าเทียบกับคนอาจจะประมาณสัก สิบสอง สิบสาม ขวบ
อืม
กำลังซ่า
มันมันมันก็ยังแบบไม่ได้ไม่ได้โตมากเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อย่างนี้เราเรามีวิธีสังเกตไหมครับว่าสมมติสมมติว่าอยู่ในกรงอย่างเงี้ยมีตัวไหนที่จะอารมณ์เสียไหมหงุดหงิดไหมมีหงุดหงิดไหมเวลาคนมาเยอะๆหงุดหงิดไหม
จ้ะ ไม่ค่ะเขาจะยิ่งชอบ ยิ่งคนเข้าไปหาเขา
จริงเหรอครับ
ยิ่งชอบ
ก็เหยื่อผมมาแล้ว
อันนี้พูดไม่จบเลยนะเขาจะชอบชอบกินครับ
แล้วก็บางที
กูว่าเราเข้าไปจะไปกันใหญ่
โอเคมา
เชิญค่ะเชิญค่ะ
โอ้ย
อ่าสักกว้างเชียร์
จับได้เลย
ต้องจับแบบ นี้เลยครับ
ใช่ใช่ใช่ แบบนั้นเลย
โอ้ย
เอ๊ะ เอ๊ะ
<laughs> พี่ออฟพี่ออฟ
จับยกหางขึ้นมาอย่างนี้ได้นะค
อ่ะปื้มจับเลย
โอ้โหตัว
ะ
เนี่ยเป็นคนนิสัยไม่ดีนะ
ใหญ่มากดูดิ
ชอบยกหาง
ชอบ
มันรู้สึกตัวมันแข็งคือขนมัน
เออมัน
ตัวแข็งขึ้นนะ
ใช่
ตัวหนาหนามันหนามากผิวมันหนามาก
เออมีไขมันอะไรเงี้ยมีแบบแล้วขนก็ดูสากกระด้างกว่าเดิมเลยครับ
มากกว่าเบบี้ใช่ไหมคะ
มากกว่าเบบี้
ให้มันลงไปนอนเหมือนเดิมได้ไหมครับมันจะยอมไหม
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอันนี้คือบ่น อันนี้บ่นละ
อ๋อ <laughs> แต่เนี่ยแหละถ้าเลี้ยงมาก็น่าจะเชื่องอะเนาะดูดิมันก็จะ น่ารัก
ครับและตอนนี้นะครับพี่เขาจะมาสอนพวกเราถึงวิธีการสั่งเสือครับ
อืมไม่ใช่สั่ง
ชอบชุดชอบชุดพี่ออฟมากเลยดูเท่มากเนี่ยเสื้อเชิ้ตสีขาวแล้วก็กางเกงเขียว แล้วก็รองเท้าขาว
เสียนะ
การแต่งตัว
อย่าเพิ่งเดี๋ยวงั้น
สั่งเสือก่อนละกัน
สั่งเสือทีหลังแล้วกัน
ครับ
เราจะใช้วิธีการใช้เสียงในการให้น้องแบบบางทีให้น้องหยุด
อือฮึ
ให้น้องแบบว่าเออเหมือนไปนั่งตรงนี้อะไร
แล้วก็พี่ ปื้มพี่ปื้มก็มาเหมือนเด็กช่างแสดงว่า หนังเรื่องใหม่ที่เขาแสดง ก็เป็นแนวเด็กช่างหรือเปล่าที่บอกว่าเป็นเสือเป็นเสืออะไรเกี่ยวกับเสือหมายถึงว่าแบบ เป็นแบบเป็นผู้ล่าเป็นผู้ล่าแล้วก็เขาบอกว่าไม่ได้เป็นชุดนักเรียนปกติจะเป็นชุดนักเรียนแต่ว่าอันนี้น่าจะมาเป็นเด็กช่างหรือเปล่า นะผมส่วนพี่เต้วันนี้ก็มาแบบ สบายๆนะฮะ
งั้นถามนิดได้ไหมครับมันเคยมีเดินเดินวนอย่างเงี้ยแล้วพลาดตกน้ำบ้างไหม
เท่ๆเซอร์ๆนะฮะ เสื้อ
มีค่ะบ่อย
มีแล้วพี่เห็นแล้วพี่ขำไหมครับ
ขำ ถ้าถ้ามาช่วงเย็นๆน่ะเสือจะเล่นน้ำกันประมาณช่วงเย็นจะต้องมีตัวหนึ่งที่แบบชวนเพื่อนเล่นน้ำอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
โอ้โห
โอ้ย
โอ้ย
เหมือนเสียงกระดูกกูเลย
บางทีอย่างเขาคาบของเล่นเอาไว้อะค่ะ
ครับ
ถ้ามีตัวไหนเข้ามาใกล้เขาบางทีเขาหวงของเล่นก็มีหวง
อ๋อ
ตัวไหนเข้าไปหมายถึงว่าตัวพวกเราก็ถือเป็นตัวนะเป็นตัวเหมือนกันไหมครับ
ของ ตัว นับ
นะ
<laughs> นับเหมือนกันหมด
โอ้
เราจับเสือและใกล้ชิดแล้วเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนบรรยากาศอีกแบบนึงไปนั่งรถชมเสือ
ครับ ฮะ
นะคะก็คือเดี๋ยวจะได้เป็นบรรยากาศประมาณแบบซาฟารีเข้าไปในป่าป่า
อืม
ได้เลยอยากไปแบบนั้นมากเลยครับ
จำลอง โอเคค่ะเดี๋ยวไปโซนต่อไป
พี่เตเก็บรูปตลอดเลย
ไป
โซนนี้นะคะเสือเนี่ยเราจะมีทั้งหมดอยู่สามโซนด้วยกันเนาะจะแบ่งเป็นเป็นสามช่วงอายุโซนแรกที่เราเข้าไปเนี่ยเสือจะอายุประมาณหนึ่งปีครึ่งเดี๋ยวเข้าไปอะค่ะถ้าตัวไหนที่เป็นรูปร่างเขาเพรียวๆหน่อยหัวเล็กๆหน่อยอันนั้นคือตัวเมียนะคะ
ครับ อื
อ๋อ
ม
แต่ถ้าตัวไหนที่ตัวใหญ่นิดนึงหัวใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยตัวรูปร่างโครงค่อนข้างใหญ่จะเป็นตัวผู้
อืม ตัวเล็กคือตัวเมียตัวแบบ
ไอ้ยางด้านขวามืออย่างเงี้ยครับตัวแรกสุดที่นั่งด้านหน้าเลยอันนี้คือเพศผู้หรือเพศเมีย
ค่ะ เพศเมียค่ะ
ตรงกลางก็เมียปะ
เออ
ทั้งทั้งหมดเลยค่ะ เป็นตัวเมียหมด
เมียหมดเลย
เอ
เลย
อันนี้คือแก๊งซิสเหรอครับ
อ แก๊งซิส
นี่คือเสือแก๊ง
ก็
แองซีด
ซิสนะครับอันนี้มาแบบมาแบบวันพักผ่อนของแบบแก๊งสาวๆอะไรเงี้ย
อ่า ใช่
เออก็ดูก็ดูเล็กนะแต่จริงๆเมื่อกี้ดูไม่ออกเลยดูจะดูตัวใหญ่
ที่พี่บอกว่ามันเออสาวๆเขามาหลบแดดนี่คือเขากลัวผิวเสียหรืออะไรนะครับเขามาทำอะไรนะครับ
เสือเนี่ยค่ะเขาจะชอบหลบมุมเขาจะชอบหามุมแบบสงบสงบนอนที่ที่มันเย็นๆหน่อย
อืม
อ๋อเขาชอบที่เย็น
อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ฝนตกอ่ะเขาจะคึกมาก
อืมเขาชอบฝน
อ่า
ใช่เขาชอบฝน
อืมอืมอืมเคยอ่านเออ
อ๋อโอ้ความรู้ใหม่เนี่ยเยอะเลยเนี่ย
อันนี้รู้สึกเหมือนอะไรไหม
<laughs>
เคยดูจูราสสิกไหมจูราสสิกพาร์คอ่ะอันนี้เหมือนตัวน้องชายแล้วนี่เหมือนตัวพี่ชาย
อืม อืม เออ
ตื่นเต้นรู้ พูดไม่หยุด
นี้เดี๋ยวเข้าโซนสองนะคะ ก็คือประตูเนี้ยเป็นประตูไฟฟ้า แล้วก็มีกระแสไฟฟ้าเหมือนเดิม เพื่อเป็นการแบ่งขั้นระหว่างระหว่างโซนนะนะคะ ไม่ให้เสือเขาเข้าเขาเข้ามาหากันบางที ถ้าเสือตัวเล็กไปเจอเสือตัวใหญ่เนี่ย
อ๋อเออเออเออ
มันมันไม่ได้ค่ะ
หนูเศร้าอะไรหนูบอกพี่สิ
อุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่เลยเนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูน้องหน้าเขาเศร้าเนาะเขา
โอ้โหใหญ่มาก
อืมโดนโดนนี่แก๊งสาวๆทิ้งโดนสาวๆแซวมา
บอกว่าโอ้ อ๋อ
โอ้
โอ้
ยังไม่ทันถามเลยก็ยกให้ดู
ทำไมเขาถึงมี
ถ้าสมมติว่าเราไปใกล้ๆกรงแล้วก็เขาเอ่อยกหางขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ยกไข่ให้ดู ยกขา
บางทีเขาจะมีสเปรย์สเปรย์เป็นฉี่เป็นอะไรอย่างเงี้ย เพื่อแบบว่าเหมือนประกาศอาณาเขต
อ่า ทำอาณาเขต
สวัสดีครับตัวนี้ตัวนี้อ่ะขอเดากันดีกว่า เฮ้ยแต่ตัวนี้สีตรงสีเข้ม
โอ้โหใหญ่
สี
เข้มตัวเนี้ย
มาก
เข้มใช่ไหมคะโซนโซนตรงนี้จะเป็นไซส์ประมาณ
โอ้
medium นะคะ จะเล็กเล็กกว่า big นิดนึง แต่ก็ไม่ต่างกันมาก
เดินตาม
เดินแบบ ดูตัวใหญ่มากเลยนะดูดิ
อุ้ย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 
อย่างเงี้ยค่ะ บางทีอ่าข้างในอย่างเงี้ยมันก็จะมีบางตัวที่ชอบเล่นกัน แล้วพี่เขาเล่นแรง
โอ้ โห
โอ้คำรามเนาะ
แบบนั้นเลย
โห
อีนี่ชอบ เพื่อนผมชอบมากเลยครับ
อย่าง
การเกิดอะไรแรงๆ การสัมผัสอะไรแรงๆ อะไรเงี้ย
นี่ไงตอนนี้มาแล้ว
อันนี้อันนี้อาการเขาคืออะไรครับสนใจเราหรือ
เอ้ยตัวนี้เดินตามนะตัวนี้เดินตามยาวเลย
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
จะตามเรากลับออกไปข้างนอกหรือเปล่า
ให้จัง
บ๊ายบาย ขอบคุณที่มาส่งนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ
ครับผม
เมื่อกี้เราก็ไปชมเสือมา
ชอบไซส์ไหนสุด
ไซส์ big
ชอบ baby
เออชอบ baby เหมือนกัน
อ่า
เมื่อกี้ได้เข้าไปนั่งรถซาฟารีก็เหมือนแบบใครได้นั่งหลังสุดก็ถือว่าเหมือนได้ใกล้ชิดเสือสุดเนอะเพราะว่าเขาจะเดินตาม
ใช่แล้ว
เดินตาม
เดินตามรถของเรา
ใช่แล้วใช่แล้ว
แล้วปลื้มล่ะเป็นไงบ้าง
ลูกเสือน่ารักมากเหมือนลูกแมวเลยอะ
อืมอืมแล้วมันล็อก
ชอบชอบคนที่กลัวหรือว่าไม่กล้านะครับมันมันบอกเลยว่ามันเราจะเปลี่ยนทุกสิ่งที่เราเคยเชื่อว่ามันน่ากลัวมันอันตรายเราไม่กล้ามาเล่นกับมันนะแต่ว่าที่
อ่า
อืม
เนี่ยคือเขามีเนี่ยเจ้าหน้าที่ที่เขา safe มาก
ใช่
อ่ะแล้วเพื่อนล่ะเพื่อน
นี่สำหรับสำหรับผมนะ
ๆเออ
ประทับใจยังไงบ้าง
ในฐานะเมนเสือชอบดูความน่ากลัวของเสือพอมานี้เราก็จะแบบ ไม่ชินกับเสือที่ใจดีขนาดนี้เพราะเราเห็นเวลาเราเห็นในวิดีโอเราชอบดูเราเสือต่อสู้เสือดุร้ายเสือคำรามเนี่ยแต่พอมาจับจับมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเออมันอีก
อ่าไม่ชินไม่ชินใช่ไหม ดูดุอะไรเงี้ย
feel หนึ่งเลยอ่ะมันยิ่งลูกเสือผมชอบสุดเลยมันน่ารักมากก็วันนี้นะครับขอบคุณพี่แจมมากนะครับแล้วก็ขอบคุณไทเกอร์ปาด้วยที่ทำให้พวกเราเข้า
อ่า
อ๋อแสดงว่าปลาโลมาเราต้องไปอีกที่หนึ่งแน่เลยใช่ไหม
มาใกล้ชิดกับเสือแล้วก็เปลี่ยนทุกสิ่งที่เราเคยเชื่อแบบนี้เกี่ยวกับเสือครับขอบคุณมากครับขอบคุณครัับ
ครับโอเคครับขอบคุณคร บ ยังมีสัตว์อีกประเภทหนึ่งนะครับที่เราเนี่ยจะต้องไปเล่นกับเขาด้วย
ครับ
แต่ว่าจะเป็นสัตว์อะไรไปดูกันครับ
ไม่ไปเลยเหรอครับ
อ่า อะไรอ่ะพัทยาดอลฟิน
โอเค
อควาเรียมปะ
เดินทางมาถึงพัทยาดอลฟินาเรียมแล้วนะครับผม
ดอลฟินาเรียมดอลฟินาเรียม
แต่เนื่องจากเราเองเนี่ยก็มาที่นี่
ไม่ค่อยมีความรู้
ครับ
มีประมาณหนึ่ง
อ่ะมีประมาณนึงเดี๋ยวคุยกับพี่เขาดี
อ่าไหนแต่ว่า
เหมือน
กว่า
พี่เขามีมากกว่าเราเพราะฉะนั้น
รวมกับอควาเรียมแหละเป็น
อ่าฮะ
งั้นเราขอเชิญคนที่มีความรู้อย่างถ่องแท้นะครับพี่จูเนียร์ครับเนื่องจากเรา
ดอลฟิน ดอลฟินอะไรนะเอาลืมแล้วดอลฟินอะ
โอเค เดินทางมาถึงพัทยาดอลฟินาเรียมแล้วนะครับ
ดอลฟินา
ครับผม
ดี
เรียม
แต่ว่าพี่เขามีมากกว่าเราเพราะฉะนั้น
กว่า อ่าฮะ
คล้ายๆอควาเรียมแหละคล้าย
งั้นเราขอเชิญคนที่มีความรู้อย่างถ่องแท้นะครับพี่จูเนียร์
ครับ
ๆคล้ายๆ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คล้ายๆ โอ้ย คล้ายๆ ปลาโลมาผสมกับอควาเรียม
ขอแนะนำก่อนฮะพัทยาดอลฟินาเรียมของเรานะฮะโลมาที่นี่มีสายพันธุ์ที่ชื่อว่าโลมาพันธุ์ปากขวดนะฮะอย่างแรกเลยก่อนไปลงว่ายน้ำนะฮะเราจะไปทำความรู้
ดอลฟินาเรียม เดี๋ยวนะ แอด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 กดแอดมาไหมโอเคป่ะชมกันต่อ
จักกับโลมาก่อนครับโดยรูปแรกคือการจับและสัมผัสลูบได้เต็มที่เลยฮะเกาให้เต็มที่ถ้าเขาหงายท้องอยู่เราก็ลูบเกาๆได้นะครับไปดูรูปที่สองกันฮะจับคีบหน้าเราจะจับคีบหน้าโลมาเขาแบบนี้นะฮะจับ
ครับผม ครับ
อ่า
ถูกต้องยืดแขนให้ตึงคือโลมาจะมีฟินใหญ่ๆอยู่ข้างหลังถูกต้องไหมแข็งแรงมากๆขอให้จับแน่นๆไม่ต้องกลัวเขาเจ็บนะฮะเ
โห
ครับ
พราะเขารับน้ำหนักได้ถึงเก้าสิบกิโลกรัม
โอ
เพราะฉะนั้นจับให้แน่นๆอย่างเดียวและเขาจะพาเราว่ายน้ำไปที่นี่มีการเต้นรำกับโลมาด้วยนะฮะครับเหมือน
้
แต่เราคนยังไม่รอดเลย โอ้แต่เรามาอาจจะรอดได้ไม่ยากใช่ไหมครับ
<laughs> เต้นรำกับโลมาไม่ยากเลยฮะ
อ่า
เปลี่ยนจากกอดหมอนข้างเป็นกอดโลมาไป
ก็โลมา
เอ้ย
กอดบนคีบเขาแขนกอดและขากอดเขานะฮะกอดให้แน่นๆฮะและเขาจะพาเราหมุนให้ ห้าถึงหก รอบต่อไปจูบกับโลมาที่นี่ก็มีเช่นเดียวกันครับทุกครั้งที่เราหยุดว่ายน้ำนะฮะขออนุญาตให้ยื่นแก้มได้เลยฮะยื่นแก้มให้จูบจูบเขาได้เลยเขาอยากจะจูบเขาอยากจะส่งมอบความรักเพราะว่าโลมาที่นี่น่ารักมากๆเลยครับ
ครับผม
โอเค
มีสองสิ่งนะขออนุญาตบอกหน่อยเพราะว่าสองสิ่งนี้สำคัญมากๆคือโลมาจะมีจุดที่เซนซิทีฟสองสิ่งก็คือ
ครับผม อือ
ดวงตากับ
ครับ
blue hole blue hole คือรูจมูกเขาถ้าเราปิดรูจมูกเขาเขาจะหายใจไม่ออกเพราะ
ครับ
อืม
ฉะนั้นสองสิ่งนี้อย่าจับเขานะครับโอ
โอ้โห
โอเคได้ครับไปลองอยากไปลองละ
เคครับ
ครับไปไปเจอโลโมกันดีกว่า
โลอะไรนะโลมาโลมาโลมาป่ะ
โอ้สระสระไม่ไม่ได้
โอเคครับตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่สนามจริงแล้วนะครับ
สับสระกระชับมากอืม
ซึ่งปลื้มตอนนี้เริ่มมีการหวั่นๆแล้ว
แล้วก็ชิด
ใช่เพราะว่าผิวของปลาโลมามันสะท้อน
มากๆแล้วก็ได้เห็นใกล้ๆด้วยนะถ้า
มันสะท้อนแสง
แสง
คนมาดู
ใช่
แต่โลมาอาศัยอยู่เป็นฝูงป่ะ
โลมาเป็นสัตว์เป็นฝูงเหมือนกันโลมาถ้าถ้าเทียบนะ
อืม
อ่าพี่เตพี่เตมีความรู้
เขาเรียกเป็นหมาป่าแห่งท้องทะเลอ่ะมันเป็นแบบมันจะมีความเป็นแบบอยู่เป็นฝูงแล้วก็เป็นสัตว์ที่ฉลาด
อ่า
สื่อสารกัน
อ่าฮะ
แล้วก็เออสื่อสารกันเออเป็นแบบเป็นสัตว์ที่ฉลาดมากๆอันดับแบบ
ได้อ่าสื่อสารกันได้
อืม
ต้นๆของโลกอ่ะ
อ่ะไปดูกันดีกว่าครับว่าโลมาเนี่ยเขาขับขี่กันยังไง
ไป
โอ้จุ๊บ นี่ไงนี่ไง
ดีมากไม่ต้องว่ายน้ำเลย
เอ้ย <laughs> ไม่ต้องว่ายน้ำเลย โอ้มัน ว่ายแบบหงายหลังเลยนะ เออ มีว่ายแบบ หงายหลังกับว่ายแบบเกาะ เกาะครีบข้างหลัง ไม่รู้เรียกว่าครีบเปล่าเรียกว่าอะไรนะลืม
ตอนกอดอุ้ยตอนเนี้ยก็ยังกลัวอยู่บ้างแต่ว่าโอเคขึ้น
โอ้ย มีเสียงด้วย
โอ้ย
เออ
เขาไม่มึนหัวกันบ้าง
<laughs> ฉลาดอ่ะฉลาดมากเลยอ่ะดูน่ารักด้วยนะ
เพิ่มเพิ่มหันหน้าให้น้องหน่อย
เราจูบน้อง โอ้ยชนแรงไปหน่อยพี่
น้องคงชอบจุ๊บอ่ะจุ๊บบ่อยแล้วแบบ
ชอบแล้วอ่ะเริ่มรักมาแล้วอ่ะ
เออพอเห็นคนแล้วก็แบบ
มันไม่เหมือนสัมผัสของสัตว์ทุกแบบทุกชนิดที่เคยจับมาเลยเนื้อว่าว่าเหมือนว่า
เอ้ยเดี๋ยวดูดิดูดิ
เราเคยไปจับ
ว่ายมาจุ๊บเองเลย
อย่าเพิ่งซีถ่ายรายการอยู่
<laughs>
ดันตัวจากเพื่อน
โอ้โห
คือ
<laughs>
ตอนนี้ไม่กลัวแล้วไม่กลัวแล้วแต่หมายถึงว่าถ้าเป็นปลาสวายไม่ชอบเหมือนเดิมนะ
แล้วกระโดดออก
อันนี้ได้อยู่
โอเคโอเค
โอเค
มา
โอ้โหทั้งซ้ายทั้งขวาเลย
ไม่ไปเลยเหรอครับ
โอ้โหเดี๋ยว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  เดี๋ยวจุ๊บแล้วก็ ไปทั้งคู่เลย น่าจะมีครูฝึกสอนด้วยแหละครูฝึกสอนแล้วบอกเฮ้ยจับสองตัวเลยเหรอ น่าจะมีครูฝึกสอนให้อาหารแล้วก็ให้ให้น้องมาจุ๊บนะฮะ ถึงมาจุ๊บเองก็
โอเค bye bye น้องจะ bye bye น้องจะ bye bye
เที่ยว <laughs> เอ้ยไอ้เขา
สนุกมากสนุกมากสนุกไหม
เฮ้ย
สนุกครับผมแต่มึนหัวอยู่เลยตอน
อืม
ฟินฟินมาก
นี้
จริง
ครั้งแรกสุดเลยก่อนตอนว่ายไปใกล้ๆก็หมายถึงว่ามันไม่ทำอะไรเราอยู่แล้วถูกป่ะ
อ่าฮะเราแค่เสียวไปเองด้วยสัญชาตญาณที่ตัวมันใหญ่พอๆกับ
อ่า
อ่ะ
เราไง
อ่าอ่า
มันใหญ่กว่าเราแล้ว
เออ
ใหญ่กว่า
ทีนี้เหมือนอ่านในส่วนของการกลัว texture เป็นยังไงบ้างหลังจากที่ได้จับ
มันเหมือนของปลอมครับ
จะบอก
อ่า
มันเหมือนมันเหมือนสิ่งที่ไม่มีอยู่จริงมันเหมือนอะไรก็ไม่รู้มันมีอาจจะมีใช่เรา
เอาจริงๆเหมือนห่วงยางอ่ะเหมือนอะไรสักอย่าง
อ่าอ่า
ใช่เนื้อสัมผัสเหมือนยาง
เรากังวลเรารู้สึกว่ามัน ใช่เหมือนยางเลย
เออแต่ว่าก็เปลี่ยนทุกสิ่งที่พวกเราเคยเชื่อจริงๆเพราะว่าขนาดปื้มเนี่ยยังสัมผัสได้แล้วก็สนุกกับมันได้เหมือนกันใช่ไหม
ครับ ได้ ได้
แต่ว่ารู้เลยว่าเห็นวิธีการ train อะไรของเขารู้เลยว่าสัตว์ชนิดฉลาดจริงๆ
อ่าใช่
ใช่
ตอนตอนจุ๊บอ่ะ
อ่าฮะ
มันมีเสียงจุ๊บจริงๆอ่ะได้ยินว่ามันมีเสียงแบบ
ใช่ ไม่แล้วแล้วปลาโลมาฝั่งคุณอะแลบลิ้นด้วย
จริงเหรอผมไม่เห็นไม่กล้า
ใช่ใช่เขาเขาแลบลิ้น
นี่ไง <laughs>
หนอนจะที่เราลิ้นโดนหน้าอยู่เหรอ
อาลิ้นโดนหน้าเลยเมื่อกี้ วันนี้มาเมนคุณหมดเลยทั้ง
อ่า เออว่า
อ่า
เสือทั้งโลมา
ก็ว่าทำไม happy ขนาดนอนน้อยยัง
อ่า
happy เลยอะ
เออ
คุณไม่ชอบเหรอ
โลมา
ดีอ่ะ
แล้ววันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับพัทยา
อ่าเมื่อกี้บอกว่า
โลมา
ดีอ่ะ ทำไม happy ขนาดนอนน้อยยัง happy เลยอะ
เออ
คุณไม่ชอบเหรอ
โลมา
ดีอ่ะ
เออ
แล้ววันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับพัทยาดอลฟินาเรียมนะครับผมที่พาเรามาว่ายน้ำกับโลมานะครับสนุกมากถือว่าเป็นประสบการณ์ที่เปิดซิงผมเลย
ครับ ใช่เอาองค์รวมไม่ใช่แค่ที่วันนี้ที่มาเที่ยวกับพี่กับออฟ
ดอลฟินาเรียม
สนุกสนุก
รู้สึกไหม
ด
สนุก
อ๋อ
อลฟิน
มาก
โอเค
โอเคไหม
นาเรียม
โอเค
โอ้เป็นตึกรูปปลาโลมาเลยนะ
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรเนี่ย
มองไม่เห็นแล้วเอาหูแนบกระจกอยู่
ทำทำไมเพื่อนจะได้ยินเสียงจากภายนอกได้ยังไงเพราะ All New Nissan Almera คันนี้เนี่ยเขาใช้วัสดุดูดซับเสียงที่มีคุณภาพทำให้ไม่ได้ยินเสียงรบกวนจากภายนอกเหมาะสำหรับวิ่งในเมืองมากๆเลยเพื่อน
อ่าพอรถ เก็บเสียง จำได้ละ จำได้ละ
โอ้โหเอาให้มันจริงใจก่อนตอนนี้ เอาให้มันจริงใจหน่อย
แบบนี้นะครับต้องขอขอบคุณ All New Nissan Almera นะครับที่พาพวกเราสามคนมาเที่ยวกันในวันนี้แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับปลื้มปุริมที่มาเที่ยวกับเราแล้วก็ยังคบเรานับถือเป็นพี่อยู่ด้วย
นับถือหรือเปล่าถามก่อน
นับถือนับถือรู้รู้
นับถืออ๋อโอเคโอเค
ให้เกียรติปลื้มฝากผลงาน
ขอฝากผลงานด้วยนะครับเรื่องล่าสุดนะครับ Friend Zone สองนะครับเพื่อนกันเอาให้ชัดนะครับผมก็อยากให้
อืม
อืม
ทุกคนได้ติดตามกันตอนนี้กำลังสนุกกำลังเข้มข้นเลยก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับ
ครับผมโอเควันนี้ต้องขอขอบคุณปลื้มปุริมมากๆนะครับที่มารายการของเรานะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับพี่ปื้มสวัสดีครับ
ออฟพี่เตด้วยขอบคุณนิสสันด้วยนะครับ
กลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่ เก้าโมงครึ่งทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า วันนี้ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า สวัสดีทำไมเขาไปแล้วมาสวัสดีได้ไง
คนไทยไปมาลาไหว้ลาไหว้ได้ด้วยเหรอวะ
อ่า ลาวาย
ร่วมสนุกกับรายการเฟรนขับและ
ลาวายได้ด้วยเหรอ
All New Nissan Almera Retweet ภาพหรือวิดีโอพร้อมเหตุผลสั้นๆของฉากที่คุณชื่นชอบประจำเลย
มีมีภาพเก็บตกไหม
จะที่สิบสาม
อ่าอ๋อใน อี พี หน้า เป็นสปอยเลอร์นะครับผมเราจะข้ามไป ครับก็จบไปแล้วสำหรับ อี พี นี้นะครับผมก็ได้รู้จัก มุมอีกมุมหนึ่งของเสือแล้วก็ปลาโลมานะครับผมโหมุมของเสือนี่คือแบบ ตัวเล็กนี่คือน่ารักมากเหมือนเหมือนลูกแมวมากนะครับผมก็คือแบบ เอ็นดูอ่ะคือเห็นแล้วเอ็นดูมากแล้วก็มานอนมาถูมาไถคือน่ารักมากนะครับผมแล้วก็ตัวใหญ่ก็ ก็ไม่ได้น่ากลัวนะเห็นแล้วก็ชอบไอ้ตัวที่แบบเดินตามหลังรถด้วยนะครับผมก็รู้สึกว่าแบบ เออมันน่ารักคือถ้าถูกเลี้ยงดูมาตั้งแต่ เล็กๆเออตั้งแต่ตั้งแต่มันเกิดนะครับผมก็นั่นแหละทุกอย่างก็ ก็ถ้าดูแลมันมาดีนะครับผมมันก็จะเป็นตามนิสัยของเจ้าของใช่ไหมนะครับผมแล้วก็มาถึงปลาโลมาปลาโลมานี่คือแบบเป็นสัตว์ที่ฉลาดมากนะครับผมก็คือสอนอะไรไปนี่คือแบบ เก่งมากๆนะครับผมโอ้ชอบ ชอบหลายอย่างอ่ะแบบว่ายว่ายหงายท้องก็ได้ จับไอ้ตรงคีบข้างหลังก็ได้ นะครับผมแล้วก็มาจุ๊บนะครับผมแล้วก็ แล้วก็มีลิ้นด้วย <laughs> แล้วก็มีลิ้นด้วยนะครับผมก็น่ารักมากๆนะครับผม หมุนตัวได้ด้วยเออคือแบบเยอะมากความสามารถเยอะมากนะครับผมแล้วก็ น่ารักมากเคยไปดูอยู่ตอนตอนที่สมัยเรียนนะครับผมตัวมันก็น่าจะแบบไม่เคยจับนะแต่รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นแบบมึกๆไม่มันน่าจะเหมือนยางแหละมันน่าจะแบบลื่นๆแต่ก็อยากอยากลองจับมากนะคือแบบ คิดสภาพมันมันเออน่าจะเหมือนห่วงยางอ่ะอืม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่เสนอคลิปมานะครับผมชอบมากๆเลยนะครับผมมีความสุขมากๆสำหรับ คลิปนี้นะครับผมยังไงก็ มาใครที่อยากเสนอ ใครที่อยาก ขอคลิปนะครับผมก็สามารถมา มาคอมเมนต์ใต้ ลิงก์ที่แอดปักหมุดไว้นะผมใต้ YouTube นะผมใต้คอมเมนต์นี้แอดจะปักหมุด YouTube ไว้ปักปักหมุดไว้เป็น Facebook นะครับผมแล้วก็กดเข้ามาที่ Facebook แล้วก็กดมากดเพิ่มเพื่อนมาแล้วก็พอแอดรับเพื่อนก็สามารถคอมเมนต์ขอเพลงได้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดหัวใจรวมให้แอดทีนะผมในโพสต์นะผมก็ ขอบคุณมากๆนะครับผมที่เสนออะไรดีๆเข้ามานะครับผมก็ขอบคุณมากๆสำหรับคลิปนี้ ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ